ศึกมวยไทยที่ทุกคนรอคอยระหว่าง Nabil Anane กับมวงไทยเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่สร้างความตื่นเต้นและเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา การพบกันของสองนักสู้ที่มาจากสองยุค สองสไตล์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ในศิลปะแม่ไม้มวยไทยทำให้เวทีแห่งนี้กลายเป็นจุดสนใจของแฟนมวยทั่วโลก ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยแต่ยังขยายไปยังยุโรปตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต่างจับตามองด้วยความคาดหวังสูงสุดต่อผลของไฟต์นี้ Nabil Anane เป็นดาวรุ่งชาวแอลจีเรียเชื้อสายฝรั่งเศส ผู้ซึ่งก้าวขึ้นมาด้วยความเร็วที่น่าทึ่งในวงการมวยไทย ด้วยความสูงโดดเด่นที่มากกว่าคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ ความยาวแขนและขายาวทำให้เขามีสไตล์การชกที่เฉพาะตัว เน้นการใช้ลูกเตะระยะไกลและการโจมตีที่แม่นยำ เขาเริ่มต้นเรียนมวยไทยตั้งแต่อายุยังน้อยและได้ย้ายมาฝึกซ้อมในประเทศไทยที่ค่ายมวยชื่อดัง ซึ่งช่วยพัฒนาฝีมือและปรับทัศนคติให้กลายเป็นนักสู้ที่มีระเบียบวินัยและเข้าใจศิลปะมวยไทยอย่างแท้จริง ในทางตรงกันข้ามมวงไทยเป็นนักชกไทยแท้ที่เติบโตมากับมวยไทยตั้งแต่วัยเด็ก ผ่านการต่อสู้มากกว่า100ไฟต์เขาเป็นที่รู้จักในฐานะ มวงไทยเพชรยินดีอะคาเดมี่ นักชกผู้มีชื่อเสียงจากท่วงท่าการออกหมัดที่หนักหน่วงและลูกศอกที่เฉียบคม ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเวทีมวย ONE Lumpinee และราชดำเนินในฐานะหนึ่งในนักชกที่อันตรายที่สุดของยุค ด้วยประสบการณ์และสัญชาตญาณการชกที่ลึกซึ้ง มวงไทยจึงกลายเป็นกำแพงที่ยากจะผ่านไปได้สำหรับนักมวยรุ่นใหม่ การจับคู่ของทั้งสองเริ่มเป็นกระแสตั้งแต่ประกาศรายชื่อผู้เข้าแข่งขันในรายการระดับนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครบนเวที ONE Lumpinee ที่ถือเป็นจุดรวมของศิลปะการต่อสู้ชั้นนำของโลก การโปรโมทไฟต์นี้เน้นไปที่ความต่างของทั้งสองสไตล์ นาบินในฐานะนักมวยยุโรปที่มีเทคนิคแบบสากลผสมผสานกับมวยไทยสมัยใหม่ ส่วนมวงไทยเป็นตัวแทนของมวยไทยดั้งเดิมที่ยังคงรักษาความแข็งแกร่งและศักดิ์ศรีไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสียงระฆังเริ่มขึ้นในยกแรกทั้งเวทีแทบสั่นสะเทือนจากเสียงเชียร์ของผู้ชม นาบินเปิดเกมด้วยการใช้ระยะให้เป็นประโยชน์ เขายกขาหน้าขึ้นตลอดเวลาเพื่อป้องกันลูกเตะของมวงไทย และตอบโต้ด้วยลูกเตะยาวและหมัดแยบที่แม่นยำ แต่สิ่งที่ทำให้มวงไทยโดดเด่นคือความนิ่งและความเข้าใจในจังหวะ เขาไม่รีบเดินเขาอ่านเกมของนาบินอย่างละเอียด รอจังหวะสวนกลับด้วยลูกศอกและหมัดตรงที่ทรงพลัง การต่อสู้เริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อทั้งสองเริ่มแลกหมัดและศอกกลางเวที ยกที่2มวงไทยเริ่มเร่งเครื่องเขาเปลี่ยนจังหวะจากการรออามาเป็นการบุก เขาใช้ลูกเตะตัดขาและเข่าที่รวดเร็วทำให้นาบินเริ่มเสียจังหวะไปบ้าง แต่ด้วยความได้เปรียบของช่วงแขนที่ยาวกว่า นาบินจึงยังคงรักษาระยะไว้ได้เขาใช้การเคลื่อนไหวรอบเวทีหลอกล่อให้มวงไทยพลาดจังหวะ และตอบกลับด้วยการเตะสูงที่เฉียดใบหน้าของคู่ต่อสู้หลายครั้ง เสียงเชียร์ของผู้ชมดังลั่นเมื่อแต่ละฝ่ายออกอาวุธใส่กันอย่างเต็มแรง ทุกการโจมตีดูเหมือนจะเป็นการวัดใจว่าใครจะเป็นฝ่ายพลาดก่อน เมื่อเข้าสู่ยกที่ 3 เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นนาบินดูเหมือนจะเริ่มเหนื่อยจากแรงกดดันของมวงไทยที่เดินเข้าหาอย่างต่อเนื่อง มวงไทยไม่หยุดเดินหน้าเขาเริ่มใช้หมัด 1-2 ตามด้วยศอกสั้นที่เฉียบคม หลายจังหวะเข้าเป้าทำให้นาบินต้องถอยไปตั้งหลัก แต่ด้วยความมุ่งมั่นนาบินไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาเริ่มใช้เทคนิคการป้องกันที่เรียนรู้จากการซ้อมในค่าย Muay Thai ตัดมุมหลบหมัดและสวนด้วยลูกเตะเข้าลำตัวที่แม่นยำ ความยืดหยุ่นของเขาทำให้แฟนมวยเริ่มมองเห็นว่าแม้จะเป็นต่างชาติ แต่เขาก็เข้าใจ Muay Thai อย่างลึกซึ้ง ช่วงปลายไฟต์ความแตกต่างของประสบการณ์เริ่มเห็นชัด มวงไทยยังคงเดินหน้าด้วยความมั่นใจและรักษาจังหวะได้อย่างดี ในขณะที่นาบินเริ่มเหนื่อยล้าแต่ยังคงมีไฟต่อสู้ในสายตาทั้งสองแลกอาวุธกันอย่างไม่ยอมถอย เสียงเชียร์ของแฟนมวยดังกระหึ่มไปทั่วสนาม การชกดำเนินไปจนจบครบยกโดยไม่มีใครยอมแพ้ ผู้ตัดสินต้องใช้คะแนนตัดสินผลออกมาว่ามวงไทยเป็นฝ่ายชนะอย่างเฉียดฉิวตามคะแนน แต่สิ่งที่น่าประทับใจกว่าคือการแสดงให้เห็นถึงหัวใจของทั้งสองนักสู้ หลังไฟต์นี้นาบินได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนมวยไทยจำนวนมาก แม้จะพ่ายแพ้แต่เขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพ ความกล้าและความเคารพในศิลปะแม่ไม้ Muay Thai เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักชกต่างชาติรุ่นใหม่ที่อยากเข้ามาฝึกในประเทศไทย ส่วนมวงไทยเองก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งของ Muay Thai ที่แท้จริง เขายังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าประสบการณ์และจิตใจที่มั่นคงสามารถเอาชนะความต่างทางกายภาพได้ ในวงการ Muay Thai ไฟต์นี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย Muay Thai ได้กลายเป็นเวทีระดับโลกที่นักสู้จากหลากหลายประเทศสามารถเข้ามาเรียนรู้และท้าทายกับนักชกไทยที่เป็นตำนานได้อย่างเท่าเทียม ไฟต์ของนาบินและมวงไทยจึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้ธรรมดา แต่เป็นการปะทะกันของวัฒนธรรมศิลปะและความเข้าใจในหัวใจของนักสู้ หลังจบการแข่งขันทั้งสองฝ่ายได้แสดงความเคารพต่อกันบนเวที ภาพของมวงไทยที่กอดนาบินและกล่าวคำว่า สุดยอดมากน้องชาย กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียทั่วโลก มันเป็นภาพที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของ Muay Thai อย่างแท้จริง ศิลปะการต่อสู้ที่ไม่ได้สร้างแค่ชัยชนะ แต่สร้างมิตรภาพและความเข้าใจระหว่างผู้คนจากต่างวัฒนธรรม ในด้านเทคนิคการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลายรายระบุว่า สิ่งที่ทำให้มวงไทยเหนือกว่าในไฟต์นี้คือ จังหวะและความนิ่ง เขาอ่านเกมของคู่ต่อสู้ได้ดีใช้จังหวะสวนกลับอย่างชาญฉลาดในขณะที่นาบินแม้จะมีความได้เปรียบด้านรูปร่าง แต่ยังขาดความนิ่งในจังหวะสำคัญบางช่วง อย่างไรก็ตามความสามารถในการปรับตัวของนาบินถือว่าน่าทึ่งมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางไฟที่เขาเริ่มเข้าใจรูปแบบของมวงไทยและสามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังไฟต์นี้นาบินได้รับข้อเสนอจากหลายค่ายมวยในประเทศไทยให้เข้าร่วมฝึกซ้อมระยะยาว เพื่อเตรียมกลับมาสู้ในเวทีใหญ่ในอนาคต ส่วนมวงไทยเองก็ถูกทาบทามให้ขึ้นชกในศึกต่างประเทศ เพื่อแสดงศิลปะมวยไทยในเวทีระดับโลกมากขึ้น การต่อสู้ของพวกเขาจึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเปิดบทใหม่ของทั้งคู่ในเส้นทางนักสู้ ในมุมมองของแฟนมวยการชกคู่นี้ได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง เพราะมันไม่ใช่เพียงการวัดพลังหรือทักษะเท่านั้น แต่เป็นการแสดงออกถึงหัวใจของนักสู้ ความเคารพในคู่ต่อสู้และการไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทายมันสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของมวยไทย ซึ่งก็คือศิลปะขององค์การต่อสู้ที่มีจิตวิญญาณ หลังจากนั้นชื่อของ Nabil Anane กลายเป็นที่รู้จักในวงการมวยไทยระดับสากล เขากลายเป็นตัวอย่างของนักชกต่างชาติที่สามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมไทยได้อย่างลึกซึ้ง ส่วนมวงไทยก็ยังคงเดินหน้าพิสูจน์ตัวเองบนเส้นทางอาชีพ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะรักษาศักดิ์ศรีของมวยไทยให้คงอยู่บนเวทีโลกต่อไป และเมื่อพูดถึง Nabil Anane vs เมืองไทย มันไม่ได้หมายถึงแค่ไฟต์หนึ่งไฟต์แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเชื่อมต่อระหว่างคนต่างชาติ ต่างศิลปะต่างยุคที่มาพบกันด้วยหัวใจของนักสู้มันคือความงามที่แท้จริงของมวยไทย ที่ไม่เพียงแต่ต่อสู้ด้วยร่างกาย แต่ยังต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณและความเคารพในคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้มวยไทยยังคงยืนหยัดและเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก